ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
สัญญาณชัดเจนนะครับ สัญญาณชัดไหม เสียงชัดไหม
ชัดค่ะ
โอเค วันนี้เราอยู่ในไลฟ์ของระบบกลางของบริษัทอินดีมกรุ๊ป มีคนดูเกือบ สามร้อย คน เป็นยังไงบ้างครับ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
เออ น่าจะไม่ตื่นเต้นนะ เพราะว่าเห็นแบบ โอ บี พี คือผมต้องบอกก่อนครับ พี่ๆสมาชิกทุกท่านครับ ผมพยายามติดต่อน้องเอเชียวันเนี้ยทั้งวันเลยนะครับ แล้วน้องเอเชียโทรไปกี่ทีก็คือติดสายตลอด แล้วแบบว่าแจ้งมาตลอดพี่พี่เจมส์ครับพอดีหนูติดประชาสัมพันธ์ติดติดปิดสมัครอยู่โหเป็นคนที่ฮอตจริงๆนะครับทำงานตลอดเวลาอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับ วันนี้เรามีคนดูนะครับไลฟ์ของเรา สามร้อย คนมีทั้งคนใหม่คนเก่านะครับ รวมไปถึงสมาชิกที่ยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวอินดีมกับเรา คือกำลังมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจอินดีมอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักน้องเอเชียเป็นอย่างดี แต่ว่าวันนี้มีคนใหม่ด้วยอยากจะให้น้องเอเชียเนี่ยแนะนำตัวเองให้กับพี่ๆสมาชิกที่รับชมไลฟ์อยู่ตอนนี้ได้รู้จักนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีพี่เจมส์แล้วก็สวัสดีอ่าพี่ๆทางบ้านด้วยนะคะเอเชียกมลลักษณ์อัครังนะคะตอนนี้เอเชียอายุสิบแปดปีนะคะกำลังศึกษาอยู่อ่ามัธยมปลายที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้เอเชียดำรงอ่าตำแหน่ง
อืม
Executive นะคะมีรายได้รวมๆประมาณเจ็ดแสนบาท แต่ว่าถ้ารวมๆทั้งครอบครัวก็ประมาณสองล้านบาทนะคะอ่าทำอินดีมภายในหนึ่งปีค่ะหนึ่งปีครบพอดีค่ะ
อื ม เป็นยังไงบ้างครับ อายุ สิบแปด ปีใช้คำว่าเป็นนักเรียนมัธยมถูกไหม ตอนนี้อยู่ม หก ใช่ไหม
ค่ะ
ทำอินดีมมาหนึ่งปีรายได้รวมทั้งครอบครัว
ค่ะ
สอง ล้านบาท แสดงว่าครอบครัวนี้ทำทำอินดีมทั้งครอบครัวเลย อ่า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นแขกรับเชิญของหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมก็จะถามว่าก่อนที่จะมาทำอินดีมนะครับ พี่ทำอาชีพอะไรมา พี่ เอ่อ ทำธุรกิจอะไรมา แต่น้องเพิ่งจะมหก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมถามคงจะถามว่าก่อนหน้านี้ไปเรียนโรงเรียนอะไรมา <laughs> โอเค คือน้องเนี่ยอายุ สิบแปด นะ ผมยังทึ่งอยู่เลยตอนที่แบบโห หนึ่งปีกับตำแหน่ง Executive รับไปแล้ว เจ็ดแสน ทั้งครอบครัว สอง ล้าน อายุ สิบแปด ปี ตอนผมอายุ สิบแปด นี่ ผมรู้สึกว่าผมยัง เล่นเตะบอลกับเพื่อนอยู่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในวัยรุ่นที่ว่าเป็นว่าที่มนุษย์เงินล้าน เป็นว่าที่อายุน้อยร้อยล้านของจริงนะครับ อยากจะถามน้องเอเชียครับว่า สิ่งที่หลายๆคนอยากรู้คือมารู้จักธุรกิจอินดีมได้ยังไงครับ
ค่ะคุณแม่ของเอเชียเนี่ยเริ่มรู้จักกับอินดีมก่อนนะคะ ก็คือคุณแม่ของเอเชียเนี่ยเป็น เอฟ ซี คุณก้องอายุน้อยร้อยล้านอยู่แล้ว ก็เลยเห็นจากพี่เนโค้ชเนนะคะโพสต์เฟซประชาสัมพันธ์เนาะ
ครับ อืม
ก็คือรู้จักไม่ได้รู้จักกันผ่านทางยิงเพจอะไรนะคะ ก็คือคุณแม่กับพี่เนเนี่ยซื้อขายเพชรด้วยกันทาง Facebook นะคะ ก็เลยเห็นพี่เนโพสต์คุณแม่ก็เลยเข้าเข้าไปทักถามว่าคือธุรกิจอะไร เพราะว่าคุณแม่เห็นว่าคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยลงมาเป็นประธานบริษัท คุณแม่ก็เลยคิดว่า แล้วถ้ามันเป็นธุรกิจเครือข่ายนะคะ เอ่อก็คงจะต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าที่อื่นแน่ๆ เพราะว่า เพราะว่าคุณแม่ถ้าถ้าคนที่ยังไม่เข้าใจในคำว่าเครือข่ายกับ ไม่ไม่เคยเข้ามาศึกษาในเครือข่ายก็คงจะคิดว่าเป็นแชร์ลูกโซ่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่เจมส์
อืม อืม ครับ
คุณแม่ก็เลยเอ่อเข้ามาอยากมาศึกษาระบบว่าทำไมพี่ก้องถึงมาเป็นประธานบริษัทมันต้องมีอะไรดีแน่ๆ คุณแม่ก็เลยสมัครเข้ามา
อืม
สมัครเข้ามาปุ๊บแล้วก็ลงรหัสให้เอเชียกับพี่ชายนะคะคุณพี่ชายของเอเชียสองรหัสซ้ายขวาของคุณแม่
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะตอนนั้นที่สมัครเข้ามาเป็นไซส์ L นะคะ ยังไม่มี แอล พี เอฟ ค่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะแรกๆเอเชียกับพี่ชายก็บอกคุณแม่อยู่ว่าแบบเออระวังโดนหลอกนะอะไรอย่างนี้
อื
แต่ว่าก็ไม่ได้ห้ามนะคะ
ม ครับ
ก็ดูเฉยๆไม่ไม่ได้ไม่ก็ดูดูว่ามันทำได้จะแบบจะได้จริงไหม
ครับ
แต่พอเอ่อเอเชียเริ่มเห็นว่าเอ่อเอเชียมีตังเข้าในบัญชีทุกวันศุกร์ของทุกอาทิตย์เชียก็เลยเข้ามาเรียนรู้ในระบบ
อืม ครับ อืม
งาน เรียนรู้ในห้อง
ครับ
Hero Online นะคะ
อืม
ก็เลยศึกษาดูระบบว่าระบบนี้มันสุดยอดจริงๆ แล้วก็เป็นงานที่น่าจะถูกกับเอเชียค่ะ ที่แบบเราสามารถทำกับมือถือได้นะคะ
อืม
แค่เรามีมือถือค่ะ
อืม ก็คือเรียกได้ว่าคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของน้องเอเชียเนี่ยเป็นแฟนคลับของคุณก้องอัครนิพนธ์อยู่แล้ว ทีนี้ก็เลยสนใจว่าคุณก้องเนี่ยเป็นคนที่นำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
ใช่
คุณก้องมาทำธุรกิจด้วยตัวของคุณก้องเองเนี่ย ธุรกิจนี้มันจะต้องมีอะไร มันจะต้องน่าสนใจ แล้วพอปรากฏว่าพอมาทำอินดีมแล้วมันสร้างรายได้ได้จริง บวกกับแนวทางในการดำเนินธุรกิจที่เป็นธุรกิจออนไลน์ สามารถใช้มือถือซึ่งซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าในในในวัยของน้องเอเชียเนี่ยเป็นวัยที่ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าใช้โทรศัพท์มือถือใช้สื่อออนไลน์ใช้อินเทอร์เน็ตกันเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากในการทำธุรกิจออนไลน์ บวกกับว่าแนวทางมันตอบโจทย์ด้วยเพราะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่ ทุกบ้านเนี่ยจะต้องผ่านเรื่องของธุรกิจเครือข่ายมา เกือบจะทุกบ้านที่จะต้องมีการแบบได้รับการเชิญได้รับการชวนจากธุรกิจเครือข่าย ไม่แปลกครับที่จะมองว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่า ดังนั้นอันนี้คือโอกาสที่ดีแล้วคือตัวอย่างที่ดีมากๆ ถ้าอยากรู้ก็มาศึกษา นะครับ น้องเอเชียได้ศึกษาแล้วปรากฏว่าสร้างรายได้ได้จริงด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย เราไม่เราเรารู้ที่มาแล้วว่าน้องเอเชียมารู้จักอินดีมได้ยังไง แต่ทีนี้การที่เป็นเด็กมัธยม เป็นนักเรียน แล้วมาทำธุรกิจอินดีม ได้เติบโตในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปี น้องเอเชียมีการแบ่งเวลายังไงบ้าง ในเรื่องของการเรียนในเรื่องของอาการทำธุรกิจมีการแบ่งเวลายังไง
ค่ะเอเชียก็เอ่อคือธุรกิจของอินดีมของเราเนี่ยก็คือทำเราเรียนศึกษาแค่ช่วงเย็นก็คือเวลาหนึ่งถึงสองชั่วโมงเท่านั้นนะคะก็คือไม่กระทบกับการเรียนไม่กระทบกับอาชีพไหนๆเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เอเชีย ก็ใช้เวลาที่หลังเลิกเรียนเนี่ยมาเรียนมาศึกษานะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อเรียนออนไลน์นะคะเอเชียก็มีโอกาสได้
อืม
สามารถพูดคุยกับทีมสามารถดูคลิปเอ่อในระหว่างวันได้เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านนะคะพี่เจมส์
อืม ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ที่ตอนเนี้ยโควิดทำให้เราต้องเรียนออนไลน์ แล้วโควิดเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เราสนใจมาทำธุรกิจป่ะ
ใช่ ยังไม่ ไม่เชิงค่ะเพราะว่าเอเชียคิดว่า ถ้าแรกๆเอเชียคิดว่า ยังตัวเองน่าจะยังไม่ได้ต้องแบบทำงานในเอ่ออายุเพียงเท่านี้ไม่คิดว่าจะมีงานไหน
อ่าหมายถึงว่าอายุเรายังน้อยอยู่เรายังไม่ต้องทำงานก็ได้
สุด ใช่ค่ะน่าน่าจะยังไม่มีเอ่องานไหนที่มันตอบโจทย์ในตอนนี้ค่ะ
อ่า อื ม แต่ว่าพอมาทำปุ๊บเนี่ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยาก แล้วมันก็สร้างรายได้ได้ด้วยก็ก็ทำทีเนี้ย จริงจังกับธุรกิจอินดีมหรือว่า เรามีแผนที่จะทำธุรกิจอินดีมในอนาคตยังไง
ค่ะเอเชียอยากที่จะจริงจังมากๆจริงจังมากๆเลยค่ะในธุรกิจอินเดียก็คือเอเชียอยากที่จะประสบผลสำเร็จในธุรกิจอินเดียมีเงินไหลเสถียรนะคะก็คือ passive income ในอินเดียเลย
อืม อืม ครับ
จบคือก่อนจบมหาลัยเอเชียอยากที่จะแบบไม่ไปสมัครงานที่ไหนนะคะขอแบบ
อืม
มีเงินไหลเสถียรแล้วเราเอาเอ่อรายได้จากที่เราได้จากอินเดียเนี่ยมาเป็นลงทุนในธุรกิจเล็กๆที่
อืม
เราอยากทำธุรกิจที่เราอยากที่เราชอบเช่นแบบ
อืม
ไม่ต้องหวังผลกำไรมากแต่ว่าเป็นทุกงานที่เรารักงานที่เราชอบแบบเช่นเอ่อเปิดคาเฟ่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ อ๋อ ก็คือมอง คือคือผมต้องถามอย่างนี้ เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ในช่วงที่ม .หก สำหรับใครที่ อ่าอาจจะยังไม่เข้าใจคือม หกเป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่าหนึ่งคือต้องต่อมหาลัยต้องอ่านหนังสือแล้วก็บวกกับเป็นช่วงที่เป็นจุดเปลี่ยนของวัยรุ่นว่าเราจะเรียนหรือเราจะทำงานหรือเราจะเรียนสายไหนอะไรยังไงช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบมีหลายๆคำถามเข้ามาในหัวเยอะมากๆแต่น้องเอเชียก็เป็นอีกหนึ่งคนที่จับธุรกิจอินดีมแล้วตอนเนี้ยแนวทางของน้องเอเชียค่อนข้างชัดเจนเพราะว่ามีรายได้ที่ตอนเนี้ยมัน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 เริ่มจะ กำลังอนาคตผมมองว่าน้องเอเชียเป็นคนที่สามารถสร้างรายได้ให้มันเสถียรอย่างที่บอกไว้ได้แน่นอนแต่ทีนี้เนี่ยผมขอถามหน่อยว่าเนื่องจากเราอายุสิบแปด เวลาเราทำงานกับทีมงานของเราเนี่ยมีหลายๆคนที่แบบอันนี้คือผมขอถามตรงๆเลยนะมีหลายๆคนที่แบบว่าเอ๊ะน้องเขายังเด็กอยู่เลยอ่ะ จะโอเคไหมถ้าทำงานด้วยจะโอเคไหมเรามีเคยมีปัญหาอะไรแบบนี้ไหม
ไม่ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเอเชียจะจะมีคุณแม่แล้วก็เอเชียที่สอน
อืม อืม
<coughs> สอนคู่กันนะคะแต่ว่าพี่ๆในทีมเนี่ยคือน่ารักมากๆค่ะ
ครับ
ทุกคนก็คือ
อืม
ไม่ไม่ได้แบ่งแยกค่ะ ว่าใครอายุเท่าไหร่
อืม
แต่คือเราเราสามารถปรึกษากันได้ทุกคนเลยค่ะ
อืมผมเชื่อว่าการที่การที่คนไม่ได้ตั้งคำถามหรือว่าเอาอายุมาเป็นตัว เป็นตัวเป็นตัวเขาเรียกว่า ตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวที่สร้างกำแพงในเรื่องของการทำงานเพราะว่าน้องเอเชียเองก็พิสูจน์ให้หลายๆคนเห็นว่าอายุมันเป็นแค่ตัวเลขจริงๆคนที่ตั้งใจอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวว่าอายุเท่าไหร่หรอกมันสามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆนะครับทีนี้เนี่ย สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่น้องเอเชียมาร่วมแชร์ ผมอยากจะให้น้องเอเชียเนี่ยช่วย ตอนนี้เนื่องจากมีคนดูเราอยู่ค่อนข้างเยอะเราก็ไม่รู้ว่ามี ผู้ใหญ่เด็กหรือวัยรุ่นอะไรดูอยู่หรือเปล่าอยากจะให้น้องเอเชียเป็นหนึ่งคนที่เป็นตัวแทนของวัยรุ่นในธุรกิจอินดีมละกันอยากจะให้เชิญชวนพี่ๆนะครับรวมไปถึงคนวัยเดียวกันนะครับว่าทำไมเราถึงต้องมาทำอินดีม อยากจะให้บอก
ค่ะ
อสิ่งที่เราได้รับจากการทำอินดีมนิดนึงครับ
ค่ะ เอเชียคิดว่าเอ่อเศรษฐกิจแบบนี้นะคะเอ่อเศรษฐแบบโควิดยุคโควิดอย่างนี้
อืม ครับ
พี่ๆหลายคนก็อาจจะเห็นแล้วว่าหลายๆอาชีพได้ตกงานนะคะเอ่อหรือว่าค้าขายอย่างนี้ก็บางคนก็ไปไม่รอดนะคะ เอเชียจึงมองว่าแต่แต่เอเชียกลับมองว่าอินดีมเนี่ยเป็นงานที่ยอดพุ่งมากๆในช่วงเศรษฐกิจโควิด แล้วพี่ๆหลายๆคนเนี่ย ที่เพิ่งเข้ามาทำอินดีมในตอนโควิดเนี่ยบางคนได้รับเป็นหมื่นบางคนได้รับเป็นแสนก็คือยอดพุ่งมากๆ
อืม ครับ
เอเชียก็เลยมองว่า อินดีมเนี่ยไม่ว่าจะสถานสถานการณ์ไหนก็สามารถทำได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถทำได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะคะและเอเชียคิดว่าต่อไปเนี่ยเครือข่ายจะเป็นงานที่ฮิตมากๆและ
อืม อืม
เด็กยุคใหม่ๆก็น่าจะมาทำกันเยอะเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบ passive income ได้นะคะ แล้วก็เอเชียคิดว่าที่บริษัทอินเดียเนี่ยเป็น
อืม
การลงทุนน้อย แต่ว่าเรากลับได้ผลกำไรที่มาก แล้วก็เราลงทุนแค่ครั้งเดียว เราเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะคะ
อืม
ไม่ว่าเราจะอาชีพอะไร หรือว่าวุฒิวุฒิการศึกษา
ครับ อืม
เท่าไหร่เราก็สามารถทำได้นะคะขอแค่เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะ
อืม
ค่ะ และ ใครที่ ยังลังเลอยู่นะคะ ว่าแบบเออพี่ไม่มีประสบการณ์พี่ไม่กล้าที่จะทำแบบ
ครับ อืม
ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ เอเชียเป็นเคสตัวอย่างให้พี่ๆเลยได้เลยนะคะ ว่า เอเชียเนี่ยเพิ่งอายุ สิบแปด ปีนะคะ
อืม
ไม่มีประสบการณ์เลยนะคะ ก็คือไม่รู้เลยว่างานเครือข่ายคืออะไรด้วยซ้ำไม่รู้ Network Marketing ไม่รู้อะไรเลยนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยมีโค้ชมี คนที่คอยสอนคอยติดเครื่องมือให้กับเรานะคะ
ครับ
เอเชียก็ อยากฝากถึงพี่ๆสมาชิกที่เข้ามาว่า เอเชียดีใจที่พี่ๆเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ
อืม
เพราะว่าเอเชียเนี่ยชอบคำคำนี้ของคุณแม่ที่สอนมากว่า
ครับ
ใครไม่ให้โอกาสเรานะคะ ไม่เสียใจเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราเข้ามาแล้วเราต้องไปให้สุดค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเป็นว่าที่อายุน้อยร้อยล้านของเรานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าจริงๆสิ่งที่น้องเอเชียบอกเนี่ยมันคือการเปิดโอกาสนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอินดีมหรือธุรกิจใดๆก็ตามในเรื่องของความสำเร็จนะครับมันอยู่มันเริ่มต้นที่โอกาสเสมอถ้าเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับหลังจากนั้นเรามาตั้งใจนะครับมาอดทนมาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการทำธุรกิจวันหนึ่งนะครับผลจากความตั้งใจของเราเนี่ยมันก็จะแสดงให้เราเห็นเองว่าเราสามารถสำเร็จได้ไม่ว่าจะในธุรกิจใดก็ตามนะครับแล้วก็น้องเอเชียก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับในเรื่องของการที่อายุน้อยหรือว่าเพศการศึกษาหรือวุฒิภาวะอะไรต่างๆก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดเลยในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเอเชียมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมแบ่งปันให้กับพี่ๆที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับมีอะไรฝากถึงทีมงานของน้องเอเชียไหมฮะหรือว่าเพื่อนๆของเราที่อาจจะดูไลฟ์นี้อยู่อยากจะเชิญชวนมาร่วมทีมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ เอเชียอยากฝากบอกพี่ๆนะคะว่า สู้ๆนะคะ เราจะอยากฝากบอกพี่ๆในทีม หรือว่าพี่ๆสมาชิกที่สมัครเข้ามาว่าสู้ๆนะคะ เราจะสำเร็จไปด้วยกันค่ะ แล้วไม่มีความพยายามใดที่ไม่ใช้ ไม่มีความสำเร็จใดที่ไม่ใช้ ความพยายามและเวลานะคะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมอยากจะให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านจับตามองพัฒนาการของน้องคนนี้นะครับ เชื่อว่าอนาคตจะต้องเป็นมนุษย์เงินล้านภายในไม่เกินครึ่งปีนี้แหละ ผมว่าน้องเอเชียต้องแตะมนุษย์เงินล้านได้แน่นอนนะครับ วันนี้ขอขอบคุณน้องเอเชียมากๆครับ มีโอกาสเดี๋ยวเราไปเจอกันนะ หรือว่าถ้ามีการสัมภาษณ์ออนไลน์หรือออฟไลน์อะไรต่างๆนะครับ ก็จะเรียนเชิญขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับฟังกัน วันนี้ขอขอบคุณน้องเอเชียมากๆครับผม